สวัสดีครับอยู่ผมแชมป์300นะครับกับในช่วงทำมาหาแดกนะครับวันนี้เราอยู่กับรถหนึ่งคันที่ popular ของ 300 Garagelife Showroom มากี่ทีก็หมดนะครับเดี๋ยวไปดูว่าคันนี้มันจะอยู่นานขนาดไหนนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Mini Cooper CTM หรือ Countryman นะครับ All 4 ขับ 4 ตัวท็อป ไม่ว่าจะเป็นซันรูฟหรือจอ COMAND หรือเบาะเร้าอะไรเต็มสุดพลังของรถ Mini Countryman แล้วนะครับคันนี้ราคาเราเปิดปลิวๆอยู่ที่ 1,50,000 บาท เท่านั้นสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ของแถมและแคมเปญ warranty ครบหมดนะครับ เรามาดูตัวรถแล้วกันตัวรถเนี่ยเป็นตัว Countryman All 4 นะครับ ตัวท็อปเป็น Cooper S เครื่องเทอร์โบ แล้วมาพร้อมกับหลังคาแก้ว แล้วก็ตัวเนี่ยเป็นขับสีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูในโซนของรอบข้างแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รอบข้างเนี่ยก็เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานสติกเกอร์คาดสแตปเนี่ยเป็นสีแดงที่เป็น look เหมือนกับ JCW ส่วนล้อเนี่ยล้อเป็น BBS น่าจะเป็นล้อเทียบแท้นะครับไม่ใช่ล้อแท้ มาพร้อมกับยางคอนติขอบ18 นะครับ ยางปี 17 ด้วยสภาพใหม่พร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในโซนด้านข้างแล้วกันสัญลักษณ์โลโก้ All 4 ก็ยังอยู่ครบนะครับกุญแจแบบ keyless ด้วย กระจกข้างเนี่ยเป็น Black Jack ธงชาติอังกฤษสีดำนะครับ ภายในเนี่ยผมอยากจะให้ดูจริงๆไม่ว่าจะเป็นโครเมียมต่างๆที่แต่งนะครับก็ยังมีครบหมด แล้วก็ตัวคันนี้เป็นภายในเบาะเร้าสั่งพิเศษ ซึ่งจะมีคลิปเป็นสีขาวและตัวเบาะเนี่ยเป็นสีน้ำตาล ซึ่งจะแตกต่างจาก Mini Countryman ทั่วไปนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงประมาณ 68,000 โลเท่านั้นนะครับ คันนี้มีจอ COMAND เครื่องเสียง Harman Kardon ครบ และที่สำคัญของรถคันนี้นะครับ เราอยากจะให้ดูจริงๆ เพราะว่ารถหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ คนเนี่ยที่สงสัยว่าเฮ้ย Countryman แม่งมีทั้งเบาะเร้าไม่เร้านี่เบาะเร้าคือการที่เบาะข้างหลังเนี่ยนั่งแยกกันแต่สำหรับคนไทยเนี่ยก็จะแบบว่า option ของต้องมีอยากได้เบาะเร้าแต่จริงๆมึงก็ใช้สามที่นั่งอยู่ดีนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการรถ option เต็มของต้องมีก็แนะนำเลยครับสำหรับเบาะเร้าตัวนี้แล้วมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟต่างๆ ครบหมดสำหรับรถคันนี้ออกห้างเนี่ยแพงที่สุดในรุ่นนะครับ ก็ด้านหลังก็จะมีพวกไฟท้ายต่างๆ ยังสวยครบอยู่นะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบ แล้วก็เปิดฝาท้ายขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นพวกแผงแมกกาไลท์ต่างๆเนี่ยไม่มีร่องรอยในการติดใดๆทั้งสิ้น แล้วก็มีติดจอกล้องท้ายนะครับ แล้วก็แผ่นแมกกาไลท์ต่างๆ อยู่ครบหมด ด้านหลังยังพวกอุปกรณ์ที่ เป็นการฉุกใช้ฉุกเฉินพวกเครื่องมือต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ ก็ประมาณนี้คุณสบายใจได้ว่ารอบหลังเนี่ยไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้น ตัว body ไม่มีการทำหรือย้อมใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ไม่ต้องกังวลเรื่องชนเรื่องแตะเรื่องจมน้ำก็แล้วแต่สบายใจได้เดี๋ยวเราไปดูในโซนของด้านหน้าดีกว่าว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับ ภายใต้ของฝากระโปรงรถคันนี้นะครับ ก็จะมีเครื่องเป็นเทอร์โบนะครับ แล้วก็ รถคันนี้เนี่ยสภาพเพิ่งเข้ามา แต่เจ้าของเนี่ยดูแลรักษาดีก็คือเจ้าของคนที่ใช้รถคันนี้ดูแลรักษาโดยการเข้า car care ล้างเช็ดล้างตลอด แผ่นกันความร้อนยังอยู่นะครับ ฝาโปรงไม่มีการแกะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ อยู่ครบหมด ซึ่งการันตีได้ว่ารถคันนี้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยเป็นเทอร์โบและตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเทอร์โบและ N18 นะครับสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ Mini Cooper Countryman S นะครับ ตัว ALL4 ตัวเต็มสุด ออปชั่นล้นเบาะเล้านะครับ ราคา 1,50,000 บาท ตัวรถปี 2011 นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้า และเรายัง warranty ให้คุณ 1 ปีและ10,000 กิโล เครื่องเกียร์และส่วนควบ ECU ต่างๆ พร้อม slide on ฟรี 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มนะครับ รับฟรี glass coating แบบเซรามิก สปาภายใน สปาห้องเครื่องออกไปเนี่ย เนียนๆ กริบๆนะครับ และเรายังการันตีตัวรถคันนี้ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างเสียพลิกคว่ำจมน้ำและตัดต่อผิดกฎหมายนะ ทางเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนที่คุณซื้อไป แถมค่าเสียเวลาค่าตกใจให้คุณอีก 200,000 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจรีบติดต่อเลยนะครับ call center ของ 300 Garagelife Showroom นะครับ 085-250-4444 และ Line Official ของโชว์รูมนะครับ @30_garage Line มีแอดด้านหน้านะครับ ก่อนจากกันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ หรือแวะเวียนไปชม vlog หรือรู้ไว้ไม่โง่ต่างๆของเราด้วยดูเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ มีเวลาเล็กๆน้อยๆก็ฝากกันกดคอมเมนต์หน่อย ไม่รู้จะคอมเมนต์ว่าอะไร #FC300 เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะครับ เราจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ และทุกคอมเมนต์เนี่ยมันจะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมานะครับสำหรับผมแชมป์300 วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บอกเลยว่ามากี่คันก็หมดนะครับ คันนี้แพงกว่าคันอื่นเพราะว่าออปชั่นแม่งล้นทะลักนะครับ แต่ก็ยังถูกกว่าที่อื่นแน่นอนครับ